ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft วันนี้อยู่กับแมป Seaside Story นะครับผม จริงๆแมปนี้ผมเคยเล่นไว้ประมาณ สาม ปีที่แล้วนะฮะ แต่เล่นไม่จบนะครับผม โอเคครับ วันนี้จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลยปู๊ฮู้ นี่ คือผมกลับมาเล่นใหม่ เพราะว่าพอเล่นจบไปแล้วคือผมรู้หมดแล้วแหละ แต่อันนี้ผมอยากเล่นให้จบเฉยๆ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีสาหร่ายเยอะนะครับ Cave Forest นะฮะ ตรงนี้ถ้าเราเอ่อเรือของเราไม่ได้ติดเครื่องตัดหญ้านะครับ เอ้ย เครื่องตัดสาหร่ายนะฮะ ถ้าเราไม่ได้อัปเกรดเรือโดยการติดเครื่องตัดสาหร่ายเนี่ย คือเรือเราจะขี่ผ่านตรงนี้ยากมากครับผม ผมจะขี่เข้ามาด้านในตรงนี้ ปกติเราจะมีสูตรการจับปลาหลักของตรงนี้เร็วๆนะครับ คือ การ เรียกว่าอะไรล่ะ อืม นั่นแหละฮะ คือการ นี่แหละ มันจะมีตุ้ม <laughs> เขาเรียกว่าตุ้มอะ เหยื่อ เหยื่อปลอมอ่ะ เออ จะมีเหยื่อปลอมให้อยู่นะฮะ เอาแล้วผมลืมใส่หมวก แบบแบบ อืม โอเค เอ่อ อันนี้หมวกดำน้ำนะครับ ลงไปดูด้านล่างนะฮะ ด้านใต้ตรงนี้ก็จะมีกุ้งนะ เดี๋ยวผมจับกุ้งก่อน มันไม่ใช่กุ้ง ชิม ชิมเป็นกุ้งปะ ไม่น่าจะใช่แหละ <laughs> กุ้งสีรุ้งนะฮะ ก็จะมีกุ้ง มีปลา อยู่ห้าระดับนะครับ ตรงนี้ผม ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้เหมือนจะเป็นปลาฉลามเนาะ เออ อะไรครับ อ๋อ ห่วงโซ่อาหารนะฮะ แล้วก็จะเริ่มตกปลาเลยครับ ปั๊บ ปลามันจะค่อยๆไล่เลเวลกันมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นระดับสองละ แล้วผมขอตกเก็บไว้ก่อน เอา เฮ้ย ไปไหนนี่ โอ้ แล้วเข้าตรงนู้นด้วย เอา โอ้ ชิหายแล้ว คือถ้าเข้าตรงนั้นนะมันจะดึงออกมายากนะครับ เนี่ย ถ้าเข้าตรงสาหร่ายตรงนี้มันจะดึงออกมายากนะฮะ เดี๋ยวผมว่าผม ตัดออกอ้าย เผื่อกดสเปซบาร์ อืม เดี๋ยวผมตัดออกก่อนนะฮะ เพื่อไม่ให้ มัน เวลาปลาคาบแล้วกระเด็นเข้าไปมันจะตกยากนะครับผม เคลียร์ออกให้หมดเลย ชุด โอเค แล้วเราก็หว่านเบ็ดลงไป หลังจกปลา <laughs> จกอะไรล่ะ หลังตกปลาเสร็จเราต้องไปส่ง ปลาที่มิวเซียมนะครับ ก็คืออันนี้เป็นภารกิจเกมเนาะ แต่ก็ต้องเอาปลาบางส่วนเนี่ยไปขายด้วยเหมือนกันนะฮะ อืม แต่ผมจะเอาปลาไปเก็บที่มิวเซียมกับ อควาเรียมเหอะ เออวะ <laughs> กูงงพิ museum มันพิพิธภัณฑ์ <laughs> อควาเรียม เออ ขออภัยครับ ผมพูดผิด อืม ชึบ อควาเรียม สวัสดีครับ เจ๊ ผมมาส่งปลา อืม พอส่งปลาเสร็จปั๊บ อืม อันนี้ก็คือปลดล็อกละ นี่ ถึงจะปลดล็อกปลาลึกลับตัวนี้นะครับ โห รูปร่างมัน อ่า ไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วผมก็ไปตัดใส่ครับ <laughs> ตัดใส่ปกคลิป แม่ ฉลาดจริงๆ เราจะทำ Minecraft ตะลุยแมปให้จบซีรีส์นะครับผม อืม ไม่ได้เล่นนาน ก็ต้องทำให้จบแหละ สวัสดีครับกัปตัน อ่า อันนี้ เออ ต้องอันนี้ครับ อันเดียวพอ อันเดียวพอ อืม เดี๋ยวเราไปขายปลา กลับมาขายปลา แล้วก็อัปเกรดเรือนะครับ ชุบ เอาตกน้ำ เรือห้ามจอดชนไอ้นี่ <laughs> มา สวัสดีนกพิราบ ไม่ใช่นกพิราบอะไร อันนี้ที่ขึ้นตรงนี้คือมันเป็นราคาของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มันขึ้นราคาครับ แบบราคาอัพอะไรประมาณเนี้ย อืม ของอัพราคา เออ เขาก็เลยแบบมาขึ้นโชว์ว่า เอ้ย วันนี้คนไปตกปลาตัวนี้นะ อืม สิ่งที่เราต้องซื้อครับ คือสิ่งนี้ครับ Crystal Figurehead ครับ สิ่งนี้ทำให้เราสามารถ เอ่อ เข้าสู่พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งได้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมซื้อ อืม ไม่ ไม่ ไม่น่าจะเป็น ไม่จำเป็นต้องซื้อ เพราะว่า ผม แค่ต้องเก็บปลาให้ครบทุกตัวนะฮะ ซื้อมาแล้วเราก็ติดตั้งนะฮะ คลิก ปุ๊บ นี่มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะไปลองให้ดูนะครับว่าทำไมถึงต้องติดตั้งเจ้า Crystal Figured Head นะครับผม กูอ่านถูกปะเนี่ย <laughs> ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อืม ผมรีบอ่านฮะ รีบ อืม รีบตกปลา ชูแล้วก็กลับมาใหม่ครับ รอบนี้หวังว่าเจ้า อ่า ปลาฉลามตัวนั้นมันจะซัมมอนแล้วนะฮะ ไหน นักประดาน้ำลงมาสำรวจแล้วครับ ชุด ชุด ต้องรอมันเกิดอีก งั้นก็ระหว่างรอมันเกิดเราก็ เออตัวนั้นเหรอ ไม่ นั่นมัน snout shark snout shark อืม ครับ งั้นเราก็ ตกปลาธรรมดา นี่ทำอะไร อ๋อนี่กำลังใช้งาน อืม งั้นก็ไม่ใช้งาน เราตกปลา ตกปลาธรรมดารอครับ เฮ้ย เกิดแล้วนี่ไง โอ้ นี่ฮะ อยู่ด้านล่างนะครับ โอ้หรือว่าผมอาจจะไม่ต้องใช้เหยื่อครับ รอ Snout Shark โผล่มานะครับผม อ่ะแล้วไอ้นั่นไปไหนนะ เฮ้ย <laughs> กรรมกร อินุอี กรรมกร กรรมกรเฮ้ย ไปไหนแล้ว โอ้ ไปแล้ว เขาจะกลับมาไหม อืม ไอ้นี่ก็ไปดิ้นอยู่นู้น โอ้ เจริญจริงๆ มา ในเมื่อเป็นอย่างนั้นนะครับ เราต้องลากไปหาปลาตรงนู้นนะครับ เห็นเรืองแสงไหมฮะ นี่ อืม อันนี้ มา มาเอลูกพี่ใหญ่แกดิ เนี่ยว่ายไปติดในซอกแล้วเนี่ย ผมลากมันเข้าปากได้เลยปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ เอาอาหารมาเสิร์ฟ โอ้ ไม่น่าได้ อืม ผมต้องอยู่บนที่สูงนะ ปลาหมึกจะสนุก แต่นี่มันโยนเนี้ย มันเกรียนผม <laughs> มันเกรียนผม มันอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวผมดันมันออกไปก่อน ดันได้ปะ เฮ้ย ดันได้ ดันได้ และเขาก็มาแล้วครับ จังหวะนี้ปลาตัวใหญ่เจ้าถิ่นสุดเท่ร้ายกาจของพวกเรา อ๋อ ไปไหนนะ กรรมกร เฮ้ย อินุอิ กรรมกร ดูโฟเอาฟันเยอะเกิน อ่าแล้วเขาไม่มาเลยครับโอ้บิด กลับมาแล้วครับโอ้ นี่จะเล่นทีเผลอนะฮะ น่ากลัวว่ะ แต่ก็กินเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ปุ๊บปุ๊บอ่ะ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 เกือบแล้วเกือบแล้วเราต้องดันดึงให้ถูกจังหวะนะครับปุ๊บปุ๊บ ปลาระดับ เอ่อหกห้าดาวนะครับดึงได้สองรอบนะฮะ เดี๋ยวผมโกงดูดูดู ดูดูดู ดูนะ <laughs> ทำได้ก็แย่แล้วมันต้องยืนเฉยๆเว้ย คือมันต้องยืนเฉยๆปลามันถึงจะสลบ แต่ถ้าเราว่ายน้ำเข้าไปใกล้ปลามันจะไม่สลบนะฮะ หนึ่งสองสาม อืมดุเดือดมากครับตัวใหญ่เออแล้วว่ายไปไกลขึ้นเรื่อยๆเลย นะวะ ผมจะเล่นระยะห่างตรงนี้ เอา ผมจะเล่นเรื่องระยะครับ อืมขี้โกง มันสลบแป๊บเดียวอืม แล้วเมื่อไหร่จะตกได้เนี่ย เออสวยครับ Copper Jaws ครับผมเจ้า เจ้าแปลว่าอะไรวะ <laughs> ตอนแรกจะบอกคาง คางสีครับ ทางทองแดง เขี้ยวทองแดง Jaws มันเป็น กรามอะกรามทองแดงอะ เรียบร้อยครับเราได้ปลา Copper Jaws มาแล้วนะฮะ แล้วก็จะไปส่งที่อควาเรียมนะครับผมอืม โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะคลิปหน้าเราจะไปลุยที่แดนคริสตัลกันนะครับผม ก็พื้นที่ด้านหลังผมนี่แหละ โอเคครับจะเป็นไงนั้นไปชมกันเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs>